สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม นะครับ นี่ก็เนี่ย ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะวันนี้นะก็เลย พา FC นะมาชมนะ ยางนะ อืม นี่ อันนี้จะพามาดูนะปี สัปดาห์เนาะที่ สัปดาห์แล้วก็ปียางนะเออ คันนี้น่าจะเป็นเจ้าฟินของผมนะครับนี่ก็นี่ นะ นี่เป็น นี่ สัปดาห์ที่เท่าไหร่ยี่สิบห้า ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะเพราะรถคันนี้เป็นรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะแต่ว่าซื้อมาปีสองพันยี่สิบสองนะครับ นะ แล้วก็เนี่ยเจ้าสปาร์ค สปาร์คยางก็เนี่ยคือ คืออันนี้คือนี่นี่ที่ผมบอก ลมมันนี่ลมมันแตกออกเนี่ยช่วงเนี้ยแบบเนี้ย เนี่ยช่วงลายเนี่ย เออ ไปออกมาเลยไม่รู้ฝั่งไหน ยางหมดสภาพแล้วอันนี้ก็ปี สัปดาห์ที่เท่าไหร่ สัปดาห์ที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้อะมองไม่เห็น ปีสองพันสิบเก้า อันเนี้ยเหมือนแปะหลอกมาเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเหมือนแปะหลอกเลยที่เขา เนี่ยแปะหลอกมาอีก ในปีสองพันสิบเก้าเนาะ นะหมดสภาพไปแล้ว นี่ก็มา ล้อหลังเนาะเนี่ยล้อหลังของเจ้าสปาร์กนะนี่นี่ สัปดาห์ที่อะไรเนี่ยสี่สิบเก้านะ ยางปีสองพันยี่สิบนะครับเนี่ย นะ FC งงเอามาเปลี่ยนไม่พร้อมกันเปลี่ยนไม่พร้อมกันหรอกนะอันไหนเสียก็เปลี่ยนอันนั้นเนาะ ว่าจะเขียนซาเล้งไปให้ดูด้วยโอ้ ยาวนะครับ นะ เดี๋ยวเรา ไปดูของ เจ้าเชฟตะวันนะครับนะ นะนี่นี่ อันนี้ของตาหวานก็เนี่ย สัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่สามนะเนี่ยสัปดาห์ที่สาม ปีสองพันยี่สิบสองเนาะ เออ อันนี้มันเป็นยางเก่าที่ถอดมาจากนิวเชฟอีกทีหนึ่งนะ น่าจะเป็นยางมือสามมือสี่มือห้าแล้วมั้งเนี่ยนะครับ นะอันนี้ล้อหลังขวาเนาะ ข้างหน้าผมเคยเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนข้างหนึ่งเพราะว่า ยางมันบวมเส้นหนึ่งเนาะ นะเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเส้นหนึ่งเอาพอถูถูไถๆไปนะ นี่นี่นี่ เห็นแล้วนี่ มันจะกลับหัวกลับหางได้ไหม อ่ะกลับให้ FC ดู อ่ะนี่นี่ มันจะเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ดดิอันนี้เป็นยางของปีสองพันยี่สิบสามนะเออนะครับ นะ เป็นยางของปีสองพันยี่สิบสามนะ ก็ยางจริงๆอ่ะ ผมซื้อมาปีสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมผมจะเอายางของปีสองพันยี่สิบสี่ก็ได้แต่ว่าถ้าเอาปีของสองพันยี่สิบสี่มันจะแพงขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วคราวนี้ ตังน้อยด้วยนะก็เลยเออ เอายางปีเก่าสักปีมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ยางอันเนี้ยยังดีนะยางนี้ยังดีอยู่ เดี๋ยวพาไปดูอีกล้อหนึ่ง อันนี้นี่ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะก็คือ แม่ผมเปลี่ยนมาให้เป็นคู่เนาะ ก็คือปีที่แล้วบวมไปเส้นหนึ่งเปลี่ยนแล้วอันนี้อีกเส้นหนึ่งยังอยู่อีกเส้นหนึ่ง นะ ฝั่งนั้นก็นาออกตังซื้อให้นะ นี่นี่ นี่อันนี้ก็บวมอีกปีที่แล้วเส้นบวมเส้นหนึ่งปีนี้บวมเส้นหนึ่งนี่นี่ FC เห็นไหม เนี่ยมันบวมช่วงสัปดาห์ปีเนี่ยอันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย เออเนี่ย FC มองเห็นอยู่มั้งนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันปูดมันปูดไม่เหมือนกันเห็นไหม เนี่ยมันมองไม่เหมือนกันแล้วก็ช่วงอันนี้ นี่ผมไม่ดูแค่นี้ก็ได้ นี่ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันวอลไม่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้คือยางบวมนะเออ ผมก็ใช้ ใช้แค่ยามจำเป็นนะไม่ได้ ขับข้างไกลนะครับ นะยางบวมวิ่งอันตรายนะถ้าขับไกลๆนานๆนะ เดี๋ยววิ่งด้วยความเร็วสูงๆเนาะ ก็เอาแค่ พอใช้ธุระยามจำเป็นนะ โอ้ลูกทีก็หน้ามืดตี FC อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ก็นี่อันนี้หลังซ้ายนะ ก็ยางมือสองเนาะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคนละยี่ห้อเลย หลังข้างหลังนี่คือฝั่งนั้นซูมแม็กฝั่งนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านเอาเองนะ นี่อันนี้ก็จะเป็น สัปดาห์ที่สี่สิบหกอันนี้ปีสองพันสิบแปดนั่นเนี่ยเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว <laughs> นะ อย่ามีเงินก่อนนะอย่ามีเงินก่อนผมจะเปลี่ยนออกให้หมดละนะ แต่ เพื่อนที่เคยดูยางให้นะ ที่เคยดูให้อ่ะ ที่เขาบอกใช้ได้ใช้ได้ใช่ไหม ที่เขาบอกอ่ะเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยจะไปก่อน แต่ไปคือเส้นเนี่ยไปก่อนนะ แต่ไม่รู้นะ ก็ วิ่งไกล วิ่งไกลสุดตั้งแต่ใส่คู่หลังมาก็ยังไงวะ ถ้าเทียบเท่าก็จากนี่ไปอันนี้ไปนะ ไปกรุงเทพ ถ้าว่า เอ้ยไม่ดิถ้าว่าไกลๆเหรอ ไปหาเพื่อนรุ่นน้องดิ เมื่อต้นปีเออ ก็ ผมวิ่งจากนี่ไปหนองใหญ่ ชลบุรี แล้ววิ่งจากหนองใหญ่ชลบุรีไป อ่าบางละมุงนะแล้วก็จะวิ่งจากบางละมุงกลับมาที่นี่เลยนะฉะเชิงเทรานะครับ ก็ จากบ้านเถ้าแก่เข้ามาก็ร้อยสามสิบโลนะเออไกลสุดละร้อยสามสิบโล วิ่งยาวๆนะไม่ได้จอดพักเนี่ยก็โอเคอยู่นะ ยังมีตังก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่นะครับเปลี่ยนเส้นหนึ่งก่อน เพราะว่าฝั่งขวามันยังดีเปลี่ยนแค่เส้นนี้แหละเนี่ยเส้นนี้ ฝั่งนี้ปีมันเก่าแล้วนะ อันนี้ ที่ผมบอกจะเปลี่ยนยกคู่เปลี่ยนยกคู่หน้าอะไรก็คือเนี่ยจะใส่ไซส์ให้เท่าข้างหลังเนาะ เออแล้วก็ ใส่ให้เท่าข้างหลังแล้วก็ คือ ถอดอันนี้ออกใส่ให้เท่าข้างหลังก็คือใส่ ไซส์สองห้าทับห้าศูนย์เหมือนกันนะ ที่จริงอ่ะ ถ้าว่าจะเอาไซส์เดิมอ่ะเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนแค่เส้นเดียวแทนเส้นนี้ก็ได้แล้วนะ เออแต่คือที่ไม่เปลี่ยนก็คือจะ up ไง ขยับ เนี่ยใส่เท่าข้างหลังใหญ่ๆเลยนะ ใส่เท่าข้างหลังแล้วก็ จะถอดกล่องโหลดด้านหลังด้านหลังออกนะ จะทำเป็นเหมือน standard เดิมๆแล้วนะขับง่ายๆสบายๆนะ ที่จริงทรงนี้ขูดไหมมันก็ไม่ขูดนะ วิ่งได้หลายที่นะครับแต่ว่าเนาะเอาชัวร์ๆดีกว่า นะเราไม่อยากเตี้ยหมาเลียพื้นเหมือนเขาละนะ เอาสูงๆเนี่ยขี่สบายๆ เอ๊ะ FC ก็ดูนะไม่รู้มองเห็นไหมนะเห็นไหมเนี่ย ระยะจากเอ่อคัสซีนะจากคัสซีกับพื้นก็โอ ห่างกันเยอะนะอันนี้คือจอดพื้นเสมอนะครับ นี่ ระยะคัสซีนี่ฮะ นี่ระยะคัสซีมาถึงพื้นเนี่ย เนี่ยที่ผมบอกว่าเออตาหวานถ้ามันจะลุยก็ลุยได้ใช่ไหม เนี่ยมันลุยได้นะแต่ว่า เราให้ชัวร์ดีกว่านะครับ นะ อ่ะ FC ก็ประมาณนี้กันเนาะสำหรับ นะการบอกปียาง นะปียาง สัปดาห์ยางปียางก็ นะบอกไว้เป็นความรู้นะครับนะเออ นะก็ไม่ต้องมาดราม่าอะไรนะครับนะ เอาครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V.3 ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ